สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ไปตลาดมา ได้หลายอย่างอีหลีไปตลาดมื้อนี้ก็ได้ อันนี้พี่น้องบักนาวครึ่งกิโลสิบห้าบาททุกคนค่ะ มันขายโลละสามสิบเลยซื้อมาครึ่งโลสิบห้าบาทกินได้โอ้บ่แม่นหลายเป็นเดือนพุ่นละพี่น้อง <laughs> เป็นเดือนพุ่นละเด้อจ้านี่ แล้วก็ผักแล้วจ้ะเนาะ อืม ผักพี่น้องผักพุ่นนะ อุ้ยผักพายบ้านเฮากำละสิบบาท นะคะ อันนี้กับผักอย่างน้อเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้เขาเอิ้นผักอย่างน้อ เขาเอิ้นยอดอันน่ะแม่พี่น้อง ยอดยอดกระทกโลกนะแม่ เออ อันนี้ยอดกระทกโลกเด้อจ้านี่ นี่สะเดือนเอิ้นยอดกระทกโลกนั่นล่ะ นี่กำละสิบบาทจ้า ซื้อมาไว้ถ้าลวกกินเนาะจ้ะเนาะ อืม อยู่บ้านน่ะมีอยู่ อยู่นี่บ่มีเนาะจ้ะ ก็ได้ซื้อกินล่ะ ซื้อกินก็บ่แพงดอกกำละสิบบาทนึงเนาะจ้ะเนาะ เออ เก็บไว้ก่อน นาวใส่ถุงไว้ก่อนจ้า นี่นะคะเอาไปได้อยากกินมากอันนี้บัดนี้ มากองุ่นซื้อว่าจังไดก็บ่รู้ดอกนะ ก็เลยไปซื้อ โลนึง ที่จริงมันกับพวงงามอยู่ดอกพี่น้อง เซมเปิลพากันอยากกินหิว ลองเบิ่งมันหวานมันอยากซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ก็เคยกินอยู่ดอกมันก็หวานอยู่ แต่ว่าอยากลองเบิ่งอันนี้ ร้านนี้หน่วยใหญ่แฮงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากลองเบิ่งอยากกินลองเบิ่งมันหวานคือแต่ก่อนบ่ซั่นเด้ ก็โอเคอยู่หวานคือเก่าแหละแต่แต่ก็ทรงบ่หวานหลายพี่น้องนะ วางไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเธอเดือนจะไปล้างอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ไปได้หมากอันนี้ได้ป่ะนี่ มังกร แก้วมังกรพี่น้องจ้ะ จักหน่วยจักบาทบ่ได้ถาม แต่ว่าเพิ่นคิดราคามากอะ สองสามอย่างอะสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะเนาะ โลละ โลละเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนเนี่ย นะ สีขาวนะ เอามาหน่วยนึงเนาะจ้ะเนาะ เอามาเมือดกัน เอามาเมือดกัน วันนี้ก็ไปซื้อล่องกล่อง ล่องกล่องก็กินไปหลายเติบแล้วล่ะ ล่องกล่องก็ประมาณโลนึงพุ่นละพี่น้อง กินไปหลายเติบแล้วเนาะจ้ะเนาะ <coughs> นี่เหลือกินนั่นบิดกินหลายเติบเลยล่ะจ้ะ นี่มา มาฮอดแล้วก็ซิมไปซิมมาสองสามคนสองสามพ่อลูก อันนี้ก็ สองสามแม่ลูกสนุก บักพร้าวพี่น้องบักพร้าวคือมาถือคักแท้จ้า บักพร้าวสามหน่วยยี่สิบบาทก็ซื้อสันตัวบักพร้าวน้ำหอมเนาะจ้ะเนาะ นี่แหมอุ้ยสามหน่วยยี่สิบซื้อมากินน้ำมัน อ่ะ ร้านร้านอันนี้ถือดีอยู่สามหน่วยยี่สิบคันว่า โอเคก็สิซื้ออีกมื้อหลังเนาะจ้ะเนาะ จักเป็นจังใดเด้อสิโอเคบ่โอเคบ่รู้แต่ว่าค่ะ ลองเบิ่ง เอาไปแช่ไว้เย็นๆค่อยมากินน้ำ เนาะจ้ะเนาะน้ำอันบักพร้าวเย็นๆก็แซ่บเด้ อืม นี่ละ ตลาดมาก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องจ้า โอเคอยู่เนาะ เออ อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอาใส่ตู้เย็นใหญ่ไว้ นะคะ แต่ว่าสาวเดือนสิพาพี่พาน้องไปล้างหมากองุ่นเด้ นี่ล้างหมากองุ่นมาไว้กินนี่ละเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้ให้กินแซ่บๆนะคะทุกคนค่ะไปพี่น้อง ไปล้างหมากองุ่นกันเลยจ้า คลิปนี้ก็ได้นะจ้า อ่า ก่อนสิล้างหมากองุ่นก็มาล้างถ้วยล้างซ้ำกัน ก่อนเคลียร์ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะขออนุญาตเอา ขึ้นก่อนนะจ้ะกล้องก็ได้ นี่นะคะ ล้างถ้วยล้างชามก่อนนะคะเนาะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน อ่ะเรียบร้อย นะคะ จานวันนี้ยังขาดขาดนะคะนะ ยังขาดยังขาด เอ้า ซ้อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ช่วยล้างชามให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาล้างหมากองุ่นกัน เอาถุงดำบ่ทันได้มาเฮ็ดเป็นขยะอยู่พี่น้อง นะ ขยะ เอาถุงดำมาเฮ็ดเป็นขยะอยู่ เพราะว่าสาวเดือนเอาออกไปทิ้งแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เอาถุงดำก่อนพี่น้อง เออ ถุงดำถุงดำเรา แล้วก็ล้างมาองุ่นเนาะจ้ะเนาะ ออกไปทิ่มแล้วขยะก็ได้ เศษอาหารเศษขยะเนาะ เอาเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยแล้วกะสิ ล้างมาองุ่นเฮานะคะทุกคนค่ะ ล้างใส่ถาดนี่ไว้เลยนะจ๊ะ นะคะ ล้างสู่พ่อใหญ่กิน แต่ว่าไปแช่เย็นสิแซ่บ แช่เย็นๆเนาะจ๊ะเนาะแซ่บดี หวานๆ อ่ะเรียบร้อยทุกคน นะคะล้างองุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเอามาเนี่ยสาวเดือนจะลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะจ้าสวัสดีค่ะ